บายดีเด้อทางบ่าวสิงห์เนาะ เธอ
มีไม้แมส
แม่เพิ่นก็มีเลยเนาะ
เอาติแม่น
อืม
แม่นแม่นพูดแล้วคุกง่อย
เฮ้ยคือบ่มีน้ำ
อันนี้นะคอยปล่อย
ในบ่จิต
เบิ่งหาลองเบิ่ง
เฮ็ดก่อนเด้อ
โอ้นี่ดิใบตะลินเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะใบตะลินขอบทองอย่างดีเลย
โอ้ขอบทองบ่นี่
เนาะ
จะเป็นออก
เออเดี๋ยวเจ้าก็เขียนใช่รถ
เออแต่มันต้องเขียนสี่ทิศ
แม่นก็เขียนที่ทิศน่ะ
นี่เราเขียนทิศเหนือก่อนใส่ 3 เมตร
ทิศเหนือ
3 เมตร
3 เมตรนะทิศใต้บัดนี้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าถึงเวลาที่ทางบ่าวสิงห์เพิ่นรอคอยมาโดนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เฮาสิมาวัดแทกเรื่องที่ดินพี่น้องเอ้ยให้ทางบ่าวสิงห์เพิ่นเนาะเอากลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสมองสู่บอนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางเฮามากาเกียมกันพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนอยู่มื้อนี้เนาะ โธ่ไปมาเตรียมพร้อมได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆอากาศก็ฮ้อนอ้าวพอสมควรเนาะสบายดีเด้อบ่ทุกคู่ทุกคนเด้อสบายดี
มื้อนั้นเลาะทางนั้นมื้อนี้มาเลาะทางนี้
เออ โธ่มาเบิ่งน้ำกันดูเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้เหยียบเกือบเมีย
ฮะหาเฮ็ดบ่ล่ะ
ผู้ใดนั่นได้มานก็หาเดี๋ยวบ่เฮ็ดพวกนำเด้อ
นี่แหละนะพี่น้องดินได้ไร
เออ
แต่บอดหันไอ้ค่านั่นประมาณได้บันแต่ปลาอ้อยเอามาฮอดบ่นี่บ่ตีนบ่แอนนี่แหละ
โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอเรา
ฮะเดี๋ยวชวนทางหน้าพี่ทางหน้าพี่โดย
ขาอ้อยคือโบได้นั่นมีแต่เพื่อพี่ขานี่มานี่
ย่อๆเข้ามานี้เนาะโดย
เช้าเด้
บายดีเด้อทางบ่าวสิงห์เนาะ
เศร้าก็บ่ปัญหา
เออเธอ
คือว่ามันใกล้
เออ
มีไม้แมส
แม่เพิ่นก็มีเลยเนาะเออ
เพราะว่าที่มาเขาตัดแล้วก็เบิดนะก็คอยสิได้เอารถมาปรับอีก
มันเบิดสัญญากันแล้วบ่
แม่น
เออโอ้ทาง
2 ปีนึงนะเสาปลูกมัน
เพิ่นมีอันแมทครับแมทอย่างดีเลยเนาะ
ไปสิจับมันเถอะพอแล้วบัด
มาสิจ้าเป็นไงไหม
ที่วัดเทพนะพวกสมทีเด้
ยังลูกตามหลังอยู่ดิ แป้นเนาะ
เออเออระวังเตะผ้าเด้อ
เริ่มจากลักตัวนี้บ่
ลักนี่หาพุ่น
ใช่เริ่มจากหันบ่
แท็กซี่เด้อลำพาน่ะ
เนาะตัวเลขเพิ่นสิขยายออกให้อยู่บ่เนาะ
สิงบ่
ใช่บ่สิ
บ่อันทางพ่อแล้วเบิ่งอยู่ชนนั่นแต่เราจับได้ชื่อได้ดอก
เอามาจับเป็นลักอยู่พี่บ่
นี่ นี่15 เมตร
15 เมตรอยู่นี่เนาะ
นี่นะ
จะอยู่หมองนี่แหละเอาเสียมมาเลย
เด้เสียมมาเอาเสียมมาดู มาไม้คุ้มแม่นก่อนมาแล้วจังหาลักใส่
ให้อย่าคุดอยู่
<laughs>
มันแบกมาได้เนาะหามเจ้าก็
ระวังเหยียบน้ำด้วยฮะ
เสียมก็เอาคุดลักอันนี้แล้วมันหนักมันจะได้
เออมันได้น้ำหนักดีเนาะ นี่ โอ้อ่อนอยู่ได้เนาะจะบุญ
15แต่ตัวข่อยนั่น อันเฮ็ดอันนั้นยังมีแต่น่ะ6 เมตรคูณ9 เมตร60
ฮอดพุ่นบ่15 เมตรนะ
แม่น
เออ
จับเลยเนาะ
มันก็ซ้ำ15นี่แหล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวกลัว
ไม่ได้ลัก
คำ16นี่แฮงกว้างกว่านี้
<laughs> 16 17 18ก็เช้าเองกลัวไอ้ดิ
ขุดที่แค่มัน
เออ
เครื่องไม้คือเอาลัก
เอาลักๆมันได้ก่อน
ขุดแค่มัน
บ่จริงจ้าก็บอกว่ารักนั่น
หน้าทางที่เฮาแล้วเฮาก็จังแปลงเอาเนาะ แปลงเป็นประตูพอดีมีหัวพอดีเลยเนาะ
ตัดลวดน้ำม้วน
เฮาได้ตัดเขาเนาะนี่ตัดแล้วจังเฮ็ดประตู
มีแต่เบิดหัวก็เฮามีแต่ตัวนี้ก็บ่ยากตัวนี้เฮ็ดแต่หัว3 ล้านเนาะ
เออแบบเฮาไม้ไปแล้วเฮาจังหาลักมา
มีอึ่งบ่จักน่ะ
มีอึ่ง
จากนี้ไปพูดว่า
จากนี่สาวบัดนี้
ตัวนี้20 เมตร
เอาสาว
โดย
จับต้น
ต้นมัน
ได้
ต้นเม็ดเด้
มาจับแม่มาอยู่ จับอยู่บ่สิง
ต้นมันดิ
เอาให้เจ้าของเพิ่นจับเนาะเจ้าเพิ่นให้ได้ผมจับยังบ่ เอาความต้นไม้เลยจับบ่จิตจับ
ม่วนแต่วันนี้หมอกคุมมาเด้อเห็นเฮ็ดปวกนี่
หมุนไปเลย
จับใส่ลักรถก็ได้
บ่จิกบุกด้วยบ่จับนี่เลยใช้ลักนี่
เพราะว่าลัก
จับนี่เลยเนาะเออโอเค เออ
นี่เนาะพี่น้องเนาะไปนี่
โดย
เดี๋ยวไปเบิ่ง
นักเรียนบ่มึงน่ะแลน จับเด้อจับแน่นๆได้บ่สิง
คุดคุมไว้ก่อนเด้อ
ไปไม้คุมไว้ก่อนเนาะ
สบายดีเนาะสิ
โดย พอเช้าฮอดพุ่นเลยไปจักเนาะ
บ่แอนมาเด้อ
เยี่ยมเท้าเข้า เท้าเข้ามา
เช้าเนาะ15คูณ20ติ
แม่น
ทางนี้น้องเจ้าบ่
แม่นแม่นพูดแล้วคุกง่อย
เฮ้ยคือบ่มีน้ำ
อันนี้นะข่อยปล่อยอันนี้ลงมาแหละเพราะว่าตะกี้บ่ทันไทยตัวนี้เนาะ
เป็นสูกเลยนี่เนาะถ้า
บ่เพราะว่าข่อยปล่อยน้ำลงมานี้ข่อยบ่อยากให้ไหลลงเดินตะกี้
อ๋อ
หลังจากไทยอันนี้แล้วแหละมันเลยสักลงพุ่นแหละน้ำเช้าไหลมันก็หยุดเท่านี้
แสดงว่าน้ำนี่บ่ได้ไหลได้บัดนี้เนาะ
ก่อนบัดนี้อย่ามัน
เออไปพี่
15จังนะถ้าบ่ถึงยันว่ามัน
เอาสิว่าพี่บัดนี้จากพี่พูดว่าพ่อบัดนี้
แม่นหลังจากว่าไปพุ่นแล้วแหละเฮาจังดึงตัวน้ำมาถ้าว่ามันหนเข้าเฮาก็ย่อยออก
ก็ยังมาพี่อีกเนาะ
บ่มันสิยัดบอกไปพุ่น
แต่นี่เป็นรักเนาะบ่ได้เนาะมันย่อยพุ่นพอดินมันยังบ่
แม่น
เบิดตัวนี้
เอาบางใดก็ได้
ง่วยทางใดก็ได้เพราะว่ามันบ่มีดินผู้อื่น
<laughs> มันเป็นดินของเราเองคือเก่าเนาะ สิไปซ้ายไปขวาก็ดินของเพิ่นคือเก่าบัดนี้
เอาตัวนี้ไป
มันเป็นเหลี่ยมตรงนี้ได้เนาะ เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แต่
บ่บัดแล้วเฮาก็เคิงเอาเนาะ
เดี๋ยวเฮาจับหลักๆไว้ก่อนเนาะ
แบบว่าอันนั้นเบิ่งเอาดึงไป
บ่
ดึงมัดแหละ
ดึงไปบ่เราเบิ่งบ่ได้คอยพี่เบิ่ง ดึงไปดึงไป
ไปอีกดึงไปอีก
14
ยับไปอีก
ยับไปโลด
ให้ไปเลย
ยับไป จนมันเข่งพุ่นแหละ
จนเข่ง
15บ่คือ20คูณ20
15 15
20คูณ15ความยาว20ความกว้าง15
15
15เอาดึงไปให้เข่ง
เข่งดึงอีก
เอานักขีดเมียน
มันเวของผู้ใดหันตัวนี้
บ่บ่แล้วเฮาดึงพุ่นเฮาจังฮู้
จังว่าน่ะ
เอาหมายดู
จับหมายไว้ก่อนเนาะ
หมายเลยหมายเลยบัดนี้
หมายเลยหมายเลย
เอาตีนขีดเมียนก็ได้แล้วเราจังขุด
เราอยู่ผิวมันจังเซิง
พี่
บัดแล้วเฮาดึงมาผู้บัดมันเศร้าแล้วเฮาจังอันนั้นไปเอาเกี่ยวไปพุ่นบัดนี้
ดึงไปพุ่นอีกบัด
เพราะว่ามันสิได้เคิงขึ้นมาด้วย
เอาอันเพิ่นมาแจ้งก็เสียพันนึง
แมทก็มี
แมทก็มีเนาะ
ที่นะคอยชมที่ดินกับไปซื้อของโมดไปยืมพันยืม
โดดเนาะเรื่องง่ายคือว่าแหละครับว่ามีแมทเลย
มันหนักบ่จากหวาน
ของกินแล้วว่าดิ
ของกิน
เห็นบ่คุ้มเห็นบ่คุ้ม
มากินหลังโม
เอาคุ้มมาเอาใส่คุ้มมัน
อย่าให้ปรับใหม่เลยมาจีเลย
ใส่คูมันใส่คูมันคุ้มแล้วมื้อนี้คุ้มแล้วมื้อนี้
คุ้มอยู่พุ่นบ่
แม่มันอยากเชียงๆไหม
บัดแล้วเฮาสิอันนี้นี่เช้ามัน เอาใส่เลยสิง
ใช่เลยบ่
ใช่แล้วบ่
เกือบเป๊ะยังดำคืบ <laughs> ยับมาหน่อยหนึ่ง นี่ว่านี่
อ้าวหมองนี่เนาะ คิดว่า
เนาะ
เสียบไม้ไว้นี่
ปะมาขุดไม้ทั้งนี้เพราะว่ามันย่อยมามันย่อยเข้าน้อยเดียวย่อยประมาณคืบปลายๆนี่
ว่าเสียบไว้ไหมเสียบไว้ไหมก็ได้นี่เสียบไม้ไว้ก่อนไม้ไว้ก่อนนี่ให้ยังเอาลักมาใช่เนาะ
คือว่าทางนี้เบิ่งเด้อ
โอ้
ทางนี้เขาเอิ้นใต้เนาะ
บ่สิงเราถือลอตเตอรี่มื้อนี้
ความทางนี้ที่ใต้เนาะ
ถือว่าที่หนึ่งเลย
เหนือทางนี้
6 ตัว
นี่เอาคุยได้บ่นี่
ว้าวลักมุ้ยแล้วเจ้าน่ะ
เอารถเอารถรถปิดเอามันหมกโม่นั่นแหละ
อันตัวเก่าถมไว้
ตัวใดมัน
ตัวเก่าถมไว้ได้เนาะ
ก็บ่นั่นเนาะแล้วก็เนาะจะให้ยาวอีกแล้วก็เนาะ
คืบนึงก็ได้
มันออกอะบ่ว่ากันดอกดินซำนี่สิไปคืบไปไม้กัน ดินเป็นโลเนาะ
ให้เรายับให้หลายกว่านี้ก็มีได้
เนาะ ถือกันโอนระยำไปเห็นได้บ่สิขอแล้วยำมาอีกนี่นี่
<laughs>
ต้องเอาแต่หญ้าดก
ได้หาลักแกนมาใส่ใหม่
อย่าลืมเอากล้วยเด้อมาปลูก
ดินก็อ่อนอยู่เนาะ
ดินช่วยสิงามเนาะ
ปลูกหันปลูกนี่ก็คักเด้นี่ ปลูกอ่อนแล้วก็เนาะ
บาทนี่
ให้บัตรนี่เนาะถือว่าว่าแล้วล่ะบ่นี่
แล้วแล้ว
แล้ว เดี๋ยวไปอ่านใหม่เนาะไปจดใหม่บ่บัดนี้จด
ก็มีแต่ไป
มันก็บ่ได้
เนาะบ่ได้ห่มบ่ได้บาดนี่
โอ้เสียงเสียง
เนาะ
จังว่ายิงยิ้มใส่กันนะยิงเขียวใส่กัน คนแดดเด้
แล้วเอาไม้ไปตัวนี้
ผู้ใหญ่ก็งาม
แต่เอาพื้นที่ตัวนี้เลยนี่เป็นเนาะขอบเขตตัวนี้เลย
สวัสดี
เดี๋ยวเฮาอยู่ดินมาใช้ก็ได้ตัวนี้แต่ว่ายากดอก
เอาดินมาถมเนาะ
เพราะน้ำมันบ่ได้ไหลเด้ น้ำมันบ่ไหลเลย ฮอดนี้
ห่มกูบุก
15 คูณ 20
ธรรมชาติเลยเนาะหน่อยก็ เลย
โอ้คำว่าห่มน่ะแค่นี้แล้วเนาะ ตัว
นี่เย็นๆจังสิมีแห้งเนาะ
เนาะ
เข้ามาห่ม
มันมีอยู่ เอา
เย็น
โมบังโมเด้อ
น้ำบ่เย็นน้ำน่ะมีแต่น้ำ
พาเลยบ่
กระโดดน้ำเลยเนาะผมน้ำ
มานั่งลงเฮาบัดนี้
บ่จิตมักแนวน้อยๆแฮงอีหลีได้นี่
มาน้อย
มักแนวน้อยๆแฮง
บ่เห็นมักใหญ่
มักแนวใหญ่
ว่านี่ทางนี้มันมี
มาทางนี้ก่อน
เจ้าบ่ห่วงพ่อบัดนี้ถ้าบ่สิว่าพี่ยันเบิดบักหมูเจ้า
โอ้ยเราก็กินอยู่เขาบ่ได้ห้ามในอันซำกินนะ
เสร็จในบ่จิตเบิดหาลองเบิ่งเสร็จก่อน
เด้อ
โอ้นี่ดิใบตะลินเพิ่นพี่น้องเนาะใบตะลินขอบทองอย่างดีเลย
ขอบทองบ่นี่
เนาะ ตัว
มาซิงมาพี่มาจับเบิ่งดูค่ะ
ตัวนี้
มาปีได้นี่
ปีไหน
ได้ 3 ปีนี่เด้
โอ้3
3 ปีนี้
จับบ่ซิงจับ
ใบตะลินขอบทองจับเจือเนาะ
จับมันอยู่
จับบ่
จริง
ใบตะลินขอบทองตัวนี้พี่น้องเนาะ
บ่แม่นเขาเอาให้เจ้าเบิดได้เดี๋ยวนี้
ให้เดี๋ยวจับเบิ่งเนาะ
จะจับเบิ่งว่ามันออกมาจากนี้
ได้ส่วนนี่บ่
ได้ส่วน ได้ส่วนหนึง
เพราะว่าอันนี้เส้นทางเขาเข้ามาเนาะ
เส้นทางอ๋อแต่ว่า
ของบ่ซิงเลยอยู่นี่
แม่นยังอยู่ประมาณว่างนี้
อยู่ว่างช่วงนี้เนาะ
นี่ว่างเซิง เพราะมันปิ้นใส่หอมมันนี่เด้ทางหอม
บ่ซิงยิ้มเป้ย
เพราะว่าทางหลัง ทางหลังอ่ะมันก็เป็นทางหอมอีกเพราะว่าเขาจงลงไปหาดินตอนของน้อง
ไปตามรูปแบบนี้เลยเนาะ
แม่นเบิดแล้วแถวนี้
อ๋อ โต
เพราะว่า
ตัวนี้มีหักมุมหน่อยหนึ่งตัวนี้เนาะ อยู่นี่
หักมุมอยู่แจผู้บ่อนห้อง มันมี
มันตัดที่เนาะ
แม่น
โอ้
ตัวนั้นมันก็สัตว์เล่งกันพุ่น แต่ว่าปันเป็นล็อกซื่อ
คนสิเข้ามากะเพิ่นก็เกรงใจบัดนี้เนาะ เพราะว่าที่พื้นที่ที่ว่าพ่อเราเฮ็ดฮั้วเบิดเลย
ฮั้วอ้อมไปเบิดเลยเนาะ
ทางเข้า เข้านำพ่อเราเลยเนาะ
บ่แล้วบ้านเฮาเฮ็ด
บ่แล้วเนาะ ก็เจาะต่างหากได้บ่
เนาะ เพราะว่าเขาออกมันจะง่ายไผมัน
แม่นแม่น
ตัดไขเอาเอง
โอ้ อันนี้สิมาย่างเขาออกพี้ก็ห่วยเติบหนึ่งอยู่เด้เนาะ
ย่างออกก็
เจาะฮั้วเลย
สมมุติเจ้าไปเด้อ สมมุติไปหั่นมานี่เนาะ หมูหมาเฮาบัดยามอันนั้นแหละ เฮาก็ย้าน สมมุติมันอันนั้นแหละ มันอยากเฮ็ดตัวที่มานะ เพื่อเมียนนั่นแหละ
โดย
จดบ่ จดใส่ใบนั่นบ่
จดเมียน
จดแล้วก็อ่านพร้อมแล้วบ่แสน
ฮะ
จดแล้วก็อ่านพร้อม
จดใส่ล่างน้อย
นั่งจับดีเป็นหยังบ่แสน
เนาะ
บ่ได้ง่ายเด้ สาด
เมื่อยแล้วเนาะ
นั่งไป
ยุงก็
หรือว่าไปเตียงบ่ ไป
มีเตียงบ่
มีเตียงได้เลยบ่
มันแดดบ่อยู่พุ่น
เอาอยู่นี่เป็นหยังมันจะห่มดิ
มันก็ห่ม มันก็บ่ซ้ำตัวนี้นะ ห่ม
ตัวนี้ห่ม เอานี่แหละ
ไปเอาสาดไปหำน้อย
สาดครับ สาดไปใส่อยู่ในรถก็มีอยู่ เอาไว้บ่จิต
ไปกัน
ไป เอาอันนั้นมาพร้อมเด้อ เครื่องดื่มมาพร้อมเด้อ กับน้ำเด้อ
บ่ แมงมาตึกดอกไม้
เครื่องดื่มกับน้ำ
มันนั่นน่ะ ดอกกกบกเนี่ยมันเกสรมันหล่นเด้นี่ มันปลิวนี่นะ
เขียนแบบใดเด้บาดนี้ ข้อยก็เขียนบ่เป็นได้บาดนี้
นี่มีแต่เจ้าเขียนว่า เขียนเอาทิศนะเนาะ สมมุติคือทิศนี่มันปิ้นไปพี้ โตทางห้อมนี่เขาเอิ้นว่าตะเวนออกเนาะ ข้างนี้
ทิศเหนือบ่
ทิศเหนือบ่
คันทิศเหนือละข้างนี้ มันสิขึ้นข้างนี้เด้ เหนือนี่ แม่นๆ ใต้มันอยู่พี้ ตะเวนออกนี่ ตะเวนตกพี้ เจ้ามีแต่หมายแม่นว่า เอาแบบทิศตะเวนออกก่อน
เฮาขีดเป็นสี่เหลี่ยมไหมเนาะ ขีดบ่
บ่ สี่เหลี่ยมนะเขาขีดเองดอก
บ่
ผู้เขา ผู้บ่แม่นเฮาเป็นผู้
เฮาอยาก
ก็ได้
เนาะ เฮาแบบนั้นเด้
แม่นๆ
แบบ
โอ้ย บ่แล่น
จะวาดไป
ขีดก็ได้ บ่เป็นหยัง เฮาขีด
อ๋อ สี่เหลี่ยม
ตัวนี้ก็เขียนใส่ทาง
เออ นั่นแหละ เจ้าสี่เหลี่ยม
เนาะ
เออ
เออ
เนาะ
แม่น
ใช่ คือเบี้ยวแท้ นี่เนาะ
เจ้าขีดอีก
แม่น เจ้าก็
ขีดอีกวันหนึ่งให้มันเป็นหมายทางห้อมเนาะ
ทางนี้ ทางนี้ทางเข้าเด้ เจ้าขีดอีก
ขีดอีก
แม่นบ่ ทางเข้าได้จังนี่เนาะ
แม่น
ทางเข้าบ่ สิบ่
เออ เจ้าก็ เออ นั่นแหละ โอเค
เนาะ
สุดเลย เออ
เขียนใส่ทางห้อมเอานี่
เขียนใส่ทาง
ทางสิเนาะ
แม่น
พ่อบ้านคนต่อไปได้บ่แสน
ทางเนาะ
ทาง
ทางห้อมจนว่าจะถนนหลวงบ่ได้ ได้ทางห้อม ทางห้อมได้
ทาง เออ
เออ
หนังสือข้อยก็จะอ่านบ่ออกซ้ำซะ
ได้ โอ้ย
ทางห้อม
บัดนี้
ทางห้อย
บัดนี้ก็
เอาเขียนที่ทางนี้
มีแต่
15 เมตร
ทิศใดนี่
บ่ ไม้นี่ก็ได้ ไม้ 15 เมตร ไม้ 20 เมตร ทางนี้
แม่นแม่นแม่น
นี่ 15 เนาะ
สั้นก็ได้
เออ หลังจากนั้นแหละ เฮามาเขียนต่างหากอยู่พี้
15 เนาะ
15 15
15 ตัวนี้
นี่ก็ 15 เนาะ
เพื่อเราสิเขียนแล้วอีตนเราได้เนาะ
15
20 บัดนี้
ตัวนี้ 20 เนาะ
แม่น
เช้าเนาะ
20
เช้าคือกัน
เช้าเนาะ
แล้วเจ้ามาเขียนทิศมันบัด
และทิศบัดนี้
ทิศเนาะปูสาดก่อนปลาตัวห่อนแท้นี่
นำบ่ปูชาติบ่เพิ่นจะเขียนบ่
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวสินั่งน้ำหลัง
ปลาตัวห่อนแท้นี่เนาะ
เนาะเข้ามานั่งพี่พระเอกเจ้ามื้อนี้
อันหน้าว่าพี่ไม่ใช่อันหลัง
เอ้า
หน้าไปใส่แล้วเพิ่นพุ่นติ
หน้าพี่อ้าว
ปลาตัวห่อนนี่ดิ
ฮ้อนบ่
เนาะ
ใช้อันมีดไฟฟ้าของโมไว้เบิ่ง
ทิศเนาะบัดนี้เนาะตัวนี้ทิศหยังตัวนี้
เอาเบื้องทิศเหนือก่อนก็ได้เอา
ตัวนี้เหนือบ่ตัวนี้
บ่เขียนบ่เขียนเป็นตัวหนังสือนี่ทิศเหนือเอา
ไอ้เส้นทางนี่ทิศหยังทาง
เหนือบ่
ตัวนี้ตะเวนออกนี่
ตะเวนออก
เส้นทางบ่ตะเวนออกเนาะ
ตะเวนออกนี่ทาง
เหนือเนาะ
แม่น
ทิศเหนือนี่20 เมตร
โอเค
ทิศเหนือเนาะตัวนี้เนาะ
เขียนใส่20 เมตรรถนี่
เอา
เอามันเครื่องหมายตัวนี้ดิ
บ่เสียเรื่อง
เจ้าอันทิศทาง
ให้เจ้าเขียนนะให้เจ้าเขียนนะ
เจ้าเขียนเนาะ
ว่าก็เขียนได้
ทิศทางนี่มันเป็นทิศหยังนี่นี่ทางนี่เส้นนี้นะ
ทางนี่มันเป็นทิศตะเวนออก
เออนี่เจ้าก็เขียนใช่รถ
แต่มันต้องเขียนสี่ทิศ
แม่นก็เขียนที่ทิศน่ะ
นี่เราเขียนทิศเหนือก่อนใส่20 เมตร
20 เมตร
20 เมตรน่ะทิศใต้บัดนี้
โดย
เขียนเอาไว้นี่
เพราะว่าเราเคยขายเลยเรา
แบบนี้ก็ได้เฮาสิเขียนใส่ตามมันก็ได้เนาะ
อ๋อเขียนไปที่ก็ได้เขียนเป็นแถวเป็นแถวไปนะบ่อ๋อ
เขียนเป็นแถวก็ได้แต่ว่าเฮาสิเขียนสี่ด้านเลยก็ได้นะ
ทิศตะวันออกเนาะ
แล้วไปเพิ่นเขียนเองเพิ่นดอก
เฮาฮู้ว่า
15
15ทางนั้นก็15
นี่เพราะว่าไม้เลยได้ทางหอมเนาะ
โดย
แล้วบัดนี้ทิศตะวันตก
ที่ตะเวนตกก็15บ่
15
ว่าคนเคยจับเคยบายเนาะ
เนาะ
จ้าจ้า
ของแค่รถเนาะ
พอได้เติมอยู่
สิได้เฮากับบ่มีที่ให้ขายเนาะเฮากันเนาะบ่ได้คล่องกันนะ
มันบ่เคยถ่ายที่นี่นะเนาะ
บ่เคยขายที่เนาะ
ยากันบัดนี้
โอ้ยเนาะ
บ่เคยขายที่มันก็งงๆเนี่ยได้จังหน่อย
ถือว่าโอเคได้บัดเนาะ
อ่านให้ผู้ใหญ่เพิ่นฟังบัดนี้
ใส่ใบอันนั้นเด้ใบซื้อขายนะ
ซื้อขายได้บ่
ใช้ใบ
อยู่ในรถ
ในรถบ่
มาจดใช้รถแล้วเนาะ
โอ้ยยังบ่ทันจดเลย
บ่แล้วให้เพิ่นผู้ใดจด
บ่เฮาอ่านนำนี่ก็ได้นี่ทิศเหนือที่ยังนี่
มีแต่อ่านตัวที่เฮา
ฟังก่อนก็ได้
ลงก่อนเด้อ
ได้กี่ห้วยบ่จิตเนาะ
ตัวนี้ทิศเหนือเนาะทิศเหนือ20 เมตรทิศใต้20 เมตรทิศตะเวนตกบ่ตัวนี้
แม่นตะเวนตกออกตะเวนออก
เด้
ตะเวนออกบ่
แม่นตะเวนออก15
15
ตะเวนตก15
15เนาะ
ก็สี่ด้าน
ก็15 นี่ก็15เนาะ
สี่มุม
แม่น
แม่น
เพราะว่าเฮาเขียนได้จดไว้แล้วก็วันนี้เฮาจะไป
แม่เพิ่นรวมบ่ รวมเนื้อที่บ่ รวมให้เพิ่นอยู่บ่นะ
รวมเพิ่นรวมเองแล้ว
เพิ่นรวมเองเนาะ
เพราะว่าในใบน่ะมันสิมีว่ามีจักกะเลเนาะ
แม่นๆๆ
แล้วมันก็เพิ่นสิไล่เอาเองดอกนะ
ทางในบ้านเพิ่นสิรวมเองเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาจดเป็นรายการแบบซี่แล้วก็เฮาไปให้ทางในบ้านเงินให้เพิ่นจดใส่ใบตัวนั้นต่ออีกบัดนี้นะ
หลังจากว่าจดแล้ว
เพิ่นอ่านก็นั่นเนาะบ่ได้
เพิ่นแล้วเพิ่นสิรวมอันนี้ให้เฮาดอกรวมมัน
เพิ่นสิรวมให้เอง
มันมีอยู่ในหลังของใบซื้อขายหั่นคือว่าดินตอนนี้น่ะมี
รวมแล้วมันจัก
ตาแมตเนาะมัน
ตาแมต
ระบุออกมาแล้วเขาก็สิคูณเอาในนี้เอา15คูณ20นี่คือว่ามันออก
จำนี้ละไปยืนให้เพิ่นคือเพิ่นก็
เนาะ
คือว่าใบนั่นแหละมันเพิ่นเป็นคนเขียนสมมุติเฮาเขียน
มีแต่เฮาเอานี่ไปก่อนบ่
แม่น
เอาใบนี้ไปเอาใบนี้เพิ่นเขียนแล้วก่อนเนาะ
เขียนเรียบร้อยแล้วจังมานั่นแหละจังจ่ายเงิน
ก็ได้
เนาะเอาใบนี้ไปก่อนเนาะถ้าว่าเพิ่นอยู่หรือว่า
เซ็นเรียบร้อยแล้วจังมาจ่ายเงิน
แต่ว่าก็ไปเดี๋ยวว่าจะออกไปคราวเดียว
ก็บ่ไกลดอก
ร้านค้าเนาะ
เนาะ
ผู้นั้นบ่
เจ้าไปพี่บ่บ้านพี่บ่
บ่แล้วนี่เด้อันที่
บ่แต่ดินบล็อกนี่มานี่มันน้องพังไดน้องพังน้องผือไดมันคนละ
ผู้นี้ล่ะว่าอยู่อันใกล้เลยนี่เหรอ
มันเขตน้องพังอันนี้
เขตหนองสะพังแล้ว
โอ้
เขตตอนนั้นเขตบ้านโพนน่ะเอาแต่เฮือนน่ะพอบ้านจ้อย
แม่นๆมานี่ไปพุ่นโอ้
ทางนี้เลยขึ้นมาผู้เขตติดจอดกับดงพุง
โอ้ถ้าตอนนี้นี่คือขึ้นพุ่น
แม่น
บ้านหนองสะพัง
แล้วทางนี้ล่ะคันไปทางเส้นเซโนแล้วมันสิไปหยุดในบ่อนน่ะเขาลงหมอแบงฮะ
โอ้เฮานึกว่า
เขตอุทุมพร
คันไปเซ็นนี่ไปเซ็นพ่อบ้านบ้านไหน
พี่แหละ
บ้านหนองสะพัง
บ่หนองสะพังเพราะว่าศูนย์ใหญ่มันคือหนองสะพังบ่อนเดียวดงพุงเขาก็ขึ้นต่างหาก
เอาสาวเซ็นได้ไปเซ็น
เอาสั่นมีแต่ว่าให้พ่อเราโทรถามในบ้านก่อนว่าในบ้านอยู่บ่แล้วไปเซ็น
เอาไปเซ็นแล้วก็
ไปโตนั่นมาแล้วก็เขาจังจ่ายเงินพอเราอยู่นี่เด้อ
แม่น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 
อย่างเรียบร้อย
ให้ว่าให้มีกามีหยังก่อนเนาะเรียบร้อยก่อนให้เอาข้อมูลตัวนี้ไปลงก่อนข้อมูลตัวนี้ไปลงแล้วก็เอาใบนั้นมา
ว่าแซนถ้าอยู่ว่าเป็นในบ้านต่อไปในอนาคต
บ่คือกันเด้
คืออยู่ในบ้านแสนน่ะ
นี่เอานี่เจ้านั่นอยู่
มันเขียนมันบ่แม่นแล้วดิ
บ่ผ่านบ่ผ่านยังบ่ผ่านอยู่ยังบ่ผ่านยังบ่ผ่าน
อันนี้งานแรกเด้งานแรก
งานเลข
เริ่มเลยเริ่มเลย
เจ้าฮู้เพิ่นมาลูกคือบ่
เริ่มเลยเริ่มเลย
โอ้ยเนาะเรื่องจดนี่บ่ปานใดได้ข่อยน่ะยอมรถยอมไม่ดีเรื่องจดนี่
ว่าซั่นมีแต่ว่า
เบิ่งก็ตัวหนังสือข่อยนะพวกนี้
กันนั่นแหละข่อยก็
ฮะมึงดิ
กันนั่นแหละ
มึงดิตัวหนังสืออะไรคนละเรื่องกันเลยนะ
บ่ได้งามเลย
เออ
เอาบ่แซนเนาะ
ฮะ
แต่ให้เจ้าไปกับพ่อเรา
โดยเดี๋ยวข่อยสิพาโดย
ลูกข่อยสิถ่ายอยู่นี่
โอเคโอเคถ่ายอยู่นี่ก็ได้เฮ้ยน้ำเย็นๆเฮาน่ะมาลืมเอามาอยู่
นั่นบ่เราโทรถามแล้วว่าอยู่บ่
ที่แม่นี่
เดี๋ยวบ่แสนไปนี่ก็เพิ่นก่อน เดี๋ยวไปเอาใบนั้นมา
ถ่ายอยู่นี่เนาะ
โดยเบิ่ง
ถ่ายจ่ายเงินอยู่นี่บ่ มีแต่ว่า
ป้าพวกนี้
ที่เฮานี่ถ่ายอยู่นี่ก่อน
น่ะมีแต่อันนั้นครับอ่ะ
โอ้ขอบมุกขอบใจได้หลาย
โดยอ่ะบ่สิง
ในบ้าน มาที่ในบ้านคนต่อไป
มาสิสนสนอง
เอาไปเซ็นเลยบ่บ่จิตน่ะ
เมาอย่างไร
ใช่
เอาไม้ด้วยเอาไม้ลูกฉลองฉลอง
โอ้ บ่สิ บ่แอนบ่แอน
ไปขอกับเจ้ารุ่นตัวเลข
รุ่นตัวเลขเอารุ่นเลขบัดนี้เอารุ่นเลขก่อน
ไผสิใหญ่กว่ากัน
เอา
ไผสิใหญ่กว่ากัน
เออ
จะเปิดก่อน
เอาต้องไผอันแบบว่า
เอาสองตัวท้าย
เอาเนาะท้าย
ถ้าผู้ใดลายมันชนะบ่
แม่น
เออ
แม่นได้เตี้ยงร้อยต่อไป
ต่อไปอีก
เอารุ่นบัดเฮ็ด เลขที่ออกแอบ
06โอ้ย06ค่อยกินแล้วแบบนี้
ทางท้ายบ่คือทางหลัง
เอาสองตัวท้ายละบ่ละใหญ่คนละตัว
ใช่ของเราใช่
เอาของเรา06ของข่อย4 4 43
โอ้ยแสดงว่าเจ้าได้ใหญ่เนาะ
43 43ตัวนี้
เอาใหญ่คนละตัวบ่อยู่
เอาเลย
ใหญ่คนละตัว
โอ้
ตกลงไผชนะบัด
เสมอกัน
อ๋อโดยเฮาเข้าใจอะไร
เจ้ากันเจ้ากัน
เอาชัดชัดชัด
อ่าชนชนชนเออ โอ้เนาะ
โอเคเดี๋ยวรอถ่ายเปอร์เซ็นต์มันเปอร์เซ็นต์ในบ้านก่อนบ่
เอาไปให้ถ้าพอแล้วนะ
เนาะ
หวานอยู่ได้พอกินอยู่
ได้ขอบใจ
นี่ไปสอง
เพราะว่าแต่เก่า
จะไปเซ็นในบอกในบ้าน
แม่
เอาไปต้อนในบ้านไปก่อนเนาะ
ในบ้านก็ได้
เออ
ใส่แต่ในอันนั้นแหละ ใส่แต่ในอ้อยเพิ่นนั่นแหละ
โอ้โอ้
ป้าลองอยู่จะยิ้มกว่า
ข้าวมันยังน้อย
อืม
ข้าวห้องพื้นแต่เพิ่นปลูก
สลอง
แม่นบ่แล้ว
กินงูสลอง
ขายกองอยู่นั่น
แหละปลูกอยู่
ใส่ใส่
คลิปนี้ก็
โอ้หวานเด้
บ่แซ่บบ่งามติ
หวานหวาน
ไปเด้อเนาะสบายดีทุกคนเด้อ
สบายดี พาเดี๋ยวฉันจะไปมันก่อน
ว่าได้หลาย
ยังมาต้อนในบ้านก่อน
มาจบอยู่บ่าวซิงกินมังโม เป็นยังไงดีใจอยู่บ่ ดีใจ นอนสิรับอยู่บ่มื้อแลง
เป็นลูกชายเจ้านี่บ่ เป็นลูกเคยข่อยบ่เออลูกเคยนี่
เพิ่นยังบ่รับ
เป็นน้ำกินเอ็มร้อยบ่จะนอนบ่หลับ
เป็นพ่อเป็นลูกเคยข่อย
เอาพี่น้องไอ้นอนเดี๋ยวทางบ่แซนก็สิออกไป เอาข้อมูลตัวนี้ไปให้ทางในบ้านเพิ่น จำกายก่อนพี่น้องไอ้เนาะก็คือซื้อที่ดินมื้อนี้นะ ก็ถือว่าง่ายพี่น้องไอ้เนาะเพราะว่าที่ดินของทางพ่อเพิ่นเพิ่นแบ่งขายนะแล้วก็บ่ได้ติด กับไผเนาะไปว่าทางหน้านี่ก็เป็นติดกับหน้าทางโดดที่นะแล้วก็อยู่ในวงและวงนี้เป็นเนื้อที่ของทางพ่อเพิ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ง่ายในการวัดแทกทางเฮาก็วัดแทกเองพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังใดก็ ติดตามชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ